เดี๋ยว อี พี นี้เรามาชมเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ พระเกจิชื่อดังแห่งภาคตะวันออกนะครับ หลวงพ่อนัสวัดอ่าวใหญ่ครับ หลวงพ่อนัสวัดอ่าวใหญ่นะครับ ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดตราดเลยครับ แห่งภาคตะวันออกนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์สายอาคมของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อหมึกวัดเกาะกงกัมพูชานะครับ เหรียญที่เห็นนี้ที่เอามาให้ชมนี้ก็จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ จัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยจำนวนการสร้างก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ต้องบอกว่าแกะแม่พิมพ์ได้คมชัดลึกทุกสัดส่วนจริงครับ ก็คลาสสิกสุดๆนะครับ สำหรับเหรียญห่วงเชื่อมครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันครับ สำหรับเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อนัสวัดอ่าวใหญ่นะ กล่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ เขียนว่าเหรียญห่วงเชื่อมมหาเมตตา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ออกในวาระหลวงพ่ออายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่ฮะ แม่รุ่นนี้ครับแน่นอนนะ ใช้กล่องวิสันพลาสติกเลยนะ ต้องบอกว่ากล่องเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะฮะ นี่ฮะ วิสันพลาสติกเลยนะ แหม โอ้โห กล่องมาตรฐานเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันนะ นี่ครับ โอ้โห นี่ ผ่านมาก็ โอ้โห เจ็ดแปดปีแล้วนะ ถ้าซีลเดิมๆนี่ต้องบอกว่ายังสวยอยู่เลยนะ นี่ครับ โอ้โห นี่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  นี่ครับ นี่ครับ ที่สังเกตนะ จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ก็จะเชื่อมห่วงเข้าไปที่เหรียญนะครับ ก็จะแบบคล้ายๆแบบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ฮะ คล้ายๆเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะ ก็จะมีโบนะ ครับ ก็จะเป็นแอ่งกระทะนะครับ นี่ฮะ เหรียญก็จะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับ สวยงามครับนี่ฮะ ต้องบอกว่าแกะได้เหมือนหลวงปู่มากๆเลยนะ นี่ครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากครับ จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะ โบนี่ครับ เขียนว่าหลวงพ่อนัส นี่ครับ เป็นโบนี่เขาโค้ดอยู่ที่สังคตินะ รุ่นนี้ตอกใช้ตอกนะครับ ไม่ใช่เลเซอร์นะ ตอกลงไปเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ จีวรเป็นริ้วเลยนะ แหม เนี่ย เส้นคอหลวงพ่อนี่เป็นเส้นเลยนะ โอ้โห นี่ครับ แหม ชัดแบบจี๊ดๆเลยนะ นี่ครับ ผิวแบบสุดๆเลยนะองค์นี้นะ โอ้ เหรียญหนาใช้ได้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่โอ้ยนี่ครับด้านหลังเขียนว่า วัดอ่าวใหญ่นะ ก็เป็นลายเซ็นของหลวงพ่อนะครับนี่เอามาใส่ด้านหลังนะ นี่ครับ มี run number ทุกองค์นะ นี่ครับองค์นี้จะสองเจ็ดหนึ่งสองนะแม่ใช้ฟอนต์พิเศษด้วยนะครับ การปลอมแปลงได้อีกนะครับนี่โอ้โหโค้ดนี่ นี่ครับโค้ดศาลานะ แม่ แล้วก็มีโค้ดนอหนูนะครับโค้ดนอหนูไม่ใช่นวะนะจะเป็นโค้ดชื่อย่อของหลวงพ่อนะครับคำว่านัดนะครับ นี่ฮะนวะจะออกสีเข้มๆนะ นี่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  นี่ครับจังหวัดตราดนะครับปีจัดสร้างก็มีที่หลังเหรียญเลยนะก็สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้าครับแล้วก็ยันของหลวงพ่อนะนี่ครับ โอ้โหเต็มๆเลยนะ นี่ครับ ยันแบบเต็มหลังเลย แม่ ต้องบอกว่าน่าเก็บสุดๆนะครับเป็นห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ โอ้โห สวยงามครับเดี๋ยวให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เพื่อที่จะมาเทียบตำแหน่งของ โค้ดนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเรามาชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ฮะโค้ดด้านหน้าสังกตินี่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะกับเหรียญแรกนะครับ นี่ครับตำแหน่งเดียวกันเลยนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับด้านหลังเป็นไง โค้ดตำแหน่งเดียวกันไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เหรียญแรกนี่ครับ โค้ดศาลาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เนี่ยตำแหน่งเดียวกันนะครับ โค้ดศาลาอ่านี่ครับนอหนูครับนอหนู ตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่ครับโค้ดนอหนูนะแล้วก็เป็นหมายเลขนะนี่ครับสองเจ็ดหนึ่งสองนะครับ อันนี้สองสี่เจ็ดเก้านะแม่เลขสวยนะสองสี่เจ็ดเก้านี่ครับ ด้านหน้าจะมีโค้ดที่สังคติ นี่ครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะ มีโค้ดศาลานะแล้วก็หนอหนูนะครับแล้วก็หมายเลขด้านล่างนะข้างล่างลายเซ็นนะครับนี่ครับห่วงเชื่อมเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ ห่วงเชื่อมเหมือนกันทั้งสององค์นะครับ ต้องใช้ เชื่อมลงไปนะครับนี่ฮะนี่ฮะเชื่อมลงไปทั้งคู่ทั้งสองเหรียญนะครับ นี่ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันต่อนะ ขนาดความสูงรวมห่วงก็สี่เซนติเมตรนะครับ นี่ครับสี่เซนติเมตรนะ ความกว้างของเหรียญนะครับ ก็อยู่ที่ สองจุดประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เซนติเมตรนะครับนี่ฮะ โอ้ขนาดกำลังดีเลยนะ แหม ผมมีไม่เยอะนะครับก็ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักทายไลน์มาได้นะครับเป็นกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสวัสดีครับผม